Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วจ้า
วันนี้
วันนี้ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอ
เค้ก
เค้กไข่นมสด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 เนื้อละเอียดเนื้อเนียนมากทุกคน
อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ไข่แดงสองฟองนะคะ
แม่บ้านแม่เรือนมากทุกคน ขนาดแยกไข่แดงก็ยังทำให้ไข่แดงแตกได้ ใส่น้ำตาลลงไป สี่สิบ กรัมนะคะ อันนี้เป็นการทดลองทำของลูกสาวคนเล็กของชนัดดา มาดูกันค่ะว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะ
มา
แล้วก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ไป ห้าสิบ กรัมสาวของเรานำเสนอมาเราก็ต้องจัดไปนะคะ
จ้า
ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่นมลงไปนะคะ ใส่นมลงไปอยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะทุกคน เอาพอใส่นมลงไปแล้วทำไมรู้สึกว่ามันล้นๆถ้วยนะคะ
คน
ไม่รอดจ้ะ ขออนุญาตเปลี่ยนถ้วยโดยด่วนนะคะ มีเป็นซามนะคะ ซามกะละมัง บ้านมูเจ้าเอิ้นอีหยังอันเนี้ย
ค่ะ
บ้านนัดเอิ้นว่าซามจ้ะ ใส่กะละมังลงไปจักน้อยนึงก็เลยเรียกรวมกันว่าซามกะละมังนะคะ
เนาะ
แล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ พอคุเลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเคี่ยวนะคะ ใช้ไฟเบาในการเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้จนข้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เหนียวเหนียวเหนียวแบบนี้ เทลงในพิมพ์จ้า ที่บ้านนัดก็ไม่มีพิมพ์ก็ใช้ถ้วยแทนนะจ๊ะ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึง
นะ
เราควรจะรองด้วยกระดาษไขนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีนะคะ เลยไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เท่ากันจ้า จากนั้นเราก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะ เป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคนครบเวลาแล้วเราก็เอาออกมานะคะ
ครบ
เราจะเอาออกจากพิมพ์ของเราค่ะ เคาะเคาะเคาะลงในจานนิดนึงนะคะ ไม่สำเร็จค่ะทุกคนค่ะ ไม่ออกเพราะว่ามันเหนียวเกินไปนะคะ เราก็เลยได้มาแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องคงไม่ต้องเคาะ โรยหน้าด้วยเกล็ดมะพร้าว ตักกินในถ้วยเลยจ้ะทุกคนบอกได้เลยว่ารสชาติละมุนมาก
บอก กำลัง
เนื้อละเอียดมาก
ว้าว
อ่ะ อ้ำค่ะ